Accumulator เป็นส่วนประกอบหนึ่งของ Rotary Compressor นะครับ Accumulator เป็นอุปกรณ์ดักน้ำยาเหลว ซึ่งทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้น้ำยาเหลวในสถานะของเหลว ไหลเข้าไปยังคอมเพรสเซอร์ นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการทดลอง นะครับ หากสารทำความเย็นไม่สามารถเดือดเปลี่ยนสถานะในคอยล์เย็นได้หมด จะมีสารทำความเย็นบางส่วน ที่เป็นของเหลวอยู่ไหลกลับไปยัง accumulator นะครับ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะมีรูรอบๆนี้ทั้งหมด หก รู นะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงเล็กๆอยู่ ส่วนตรงกลางตรงนี้จะจะไม่มีรูนะครับ เพื่อไม่ให้ สารทำความเย็นที่ยังมีสถานะเป็นของเหลวอยู่ไหลตกลงท่อนะครับ สารทำความเย็นที่เป็นของเหลวก็จะไหลตกลงมาด้านข้างนะครับ จะมีเพียงสารทำความเย็นที่มีสถานะแก๊สที่จะไหลวนในนี้ แล้วก็จะไหลผ่านท่อเส้นนี้ได้ เพื่อผ่านไปยัง คอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการอัดแก๊ส ไม่สามารถอัดของเหลวได้ นะครับ ถ้าหาก มีของเหลวเข้าไปในคอมเพรสเซอร์ จะทำให้คอมเพรสเซอร์เสียหายได้ เพราะฉะนั้น ถึงต้องมีตัว ที่เรียกว่า accumulator ในการดักของเหลวไว้ก่อนที่จะเข้าคอมเพรสเซอร์ นะครับ